มาสด้าเปิดศักราชใหม่ ต้อนรับปีเสือ ส่งรถยนต์นั่งซิตี้คาร์ยอดนิยม หวังกระตุ้นกำลังซื้อตั้งแต่ต้นปี ด้วยการแนะนำรถยนต์นั่งรุ่นใหม่ล่าสุด ส่งตรงจากโรงงานออโต้อัลไลแอนซ์ จังหวัดระยอง New Mazda สอง ที่มาพร้อมกับคอนเซปต์ใหม่ Live Less Ordinary ไม่ธรรมดาในแบบที่เราเป็น มาพร้อมขุมพลัง Skyactiv Clean Diesel และขุมพลัง Skyactiv เบนซิน มีเลือกทั้งแบบ Sedan สี่ ประตู และแบบ Hatchback ห้า ประตู ในฟังก์ชันครบครัน เพิ่มอุปกรณ์ที่ดีที่สุดในคลาส มาพร้อมกับสีใหม่ล่าสุด Platinum Quartz วางราคาจำหน่ายเท่าเดิม เริ่มต้นเพียง ห้าแสนสี่หมื่นหกพัน บาท Mazda สอง เป็นโมเดลที่ขายดีที่สุดของ Mazda เริ่มทำตลาดในประเทศไทยเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง มียอดขายสะสมกว่า เก้าหมื่นห้าพัน คัน ตามมาด้วยเจเนอเรชันที่ สอง ที่มาพร้อมกับเทคโนโลยี Skyactiv ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มียอดขายสะสมสูงถึง หนึ่งแสนหกหมื่น คัน และการปรับโฉมใหม่ครั้งล่าสุดที่เปิดตัวไปเมื่อเดือนพฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มียอดขายสะสมกว่า สี่หมื่นห้าพัน คัน ด้วยการเอาใจใส่ คัดสรรเฉพาะวัสดุคุณภาพสูง และสมรรถนะการใช้งานที่ตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าได้อย่างลงตัว จึงทำให้ Mazda สอง ประสบความสำเร็จอย่างท่วมท้น จนผลักดันให้รถรุ่นนี้ก้าวขึ้นสู่อันดับหนึ่งในตลาดรถยนต์นั่งขนาดเล็ก รวม Eco Car และ B Segment ติดต่อกันนานถึง สาม ปี ระหว่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถือเป็นรถยนต์รุ่นเรือธงยอดนิยม ที่อยู่ในการครอบครองของลูกค้าในประเทศไทยกว่า สามแสน คัน ดังนั้นการแนะนำ Mazda สอง ใหม่ในครั้งนี้ คือการกลับมาเพื่อสร้างประวัติศาสตร์ ในการก้าวสู่เบอร์หนึ่งในตลาดอีกครั้ง Mazda สอง ใหม่มาพร้อมกับดีไซน์ที่หรูหราสง่างามมากยิ่งขึ้น ภายใต้คอนเซปต์ Less is more ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจมาจากสุนทรียศาสตร์แบบญี่ปุ่น เรียบง่ายแต่งดงาม ภายในห้องโดยสารถูกยกระดับให้มีความหรูหราพรีเมียมยิ่งขึ้น แผงคอนโซลหน้าและเบาะนั่งสีดำใหม่ ซ้อนตัวตนอันมีเอกลักษณ์เฉพาะของผู้ขับขี่ได้อย่างแท้จริง พร้อมเพิ่มออปชั่นที่ทันสมัยและครบครันมากยิ่งขึ้น Mazda สอง ใหม่ยังคงการออกแบบด้วยดีไซน์ภายนอก ที่ผสานแนวทางการออกแบบของรถ Mazda Generation ใหม่ล่าสุด ที่ซ้อนภาพลักษณ์ที่เน้นความเรียบง่ายแต่สง่างาม ภายนอกมาพร้อมสีใหม่ล่าสุด Platinum Quartz และล้ออลลอยสีดำใหม่ขนาด สิบหก นิ้ว ที่ให้ความรู้สึกสปอร์ตหรู มีระดับมากกว่ารถในคลาสเดียวกัน และยังโดดเด่นในด้านสมรรถนะการขับขี่ ด้วยเครื่องยนต์ Skyactiv โดยมีให้เลือกถึง สอง แบบได้แก่ เครื่องยนต์ Skyactiv เบนซิน หนึ่งจุดสาม ลิตร ที่ให้สมรรถนะการขับขี่ และการประหยัดน้ำมันที่ดีเยี่ยมถึง ยี่สิบสามจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตร และเครื่องยนต์ Skyactiv Clean Diesel หนึ่งจุดห้า ลิตร ที่ให้การตอบสนองการขับขี่ และการประหยัดน้ำมันเป็นเลิศ ถึง ยี่สิบหกจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตร มาพร้อมเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด นอกจากนี้ยังมีระบบควบคุมสมรรถนะการขับขี่อัจฉริยะขั้นสูง หรือ G Vectoring Control Plus เทคโนโลยีเฉพาะของ Mazda ที่ช่วยควบคุมสมรรถนะการขับขี่ให้แม่นยำและสมดุล เพิ่มความสะดวกสบายและความปลอดภัยให้ผู้โดยสารทุกตำแหน่ง มาพร้อมอุปกรณ์มาตรฐานที่ให้ความสะดวกสบายในการใช้งานที่เหนือกว่ารถในระดับเดียวกัน Mazda สอง ใหม่ได้รับการติดตั้งอุปกรณ์มาตรฐานเพิ่มเติมตั้งแต่รุ่นเริ่มต้น ทำให้มีฟังก์ชันการใช้งานที่สะดวกครบครันมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม ภายในห้องโดยสารมาพร้อมแผงคอนโซลหน้าและเบาะหนังสีดำสไตล์สปอร์ตดีไซน์ใหม่ เบาะนั่งด้านคนขับสามารถปรับด้วยระบบไฟฟ้า หก ทิศทาง พร้อมระบบบันทึกตำแหน่งเบาะคนขับได้ถึง สอง ตำแหน่ง ซึ่งเป็นครั้งแรกที่มีการติดตั้งอุปกรณ์มาตรฐานนี้ในกลุ่มรถยนต์นั่งขนาดเล็กที่มีระดับราคาใกล้เคียงกัน มั่นใจทุกการขับขี่ให้ทุกเส้นทางสุขมั่นใจได้กับ Active Driving Display สกรีนใสแสดงข้อมูลการขับขี่ที่สำคัญ Sport Paddle Shift ระบบควบคุมการเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัย และ Cruise Control ระบบควบคุมความเร็วคงที่ Mazda สอง ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อตอบสนองการใช้งานและอรรถประโยชน์ของผู้ขับขี่และผู้โดยสารมากที่สุด ทำให้การออกแบบฟังก์ชันและการจัดวางอุปกรณ์ต่างๆ อยู่ในตำแหน่งที่ลงตัว เหมาะกับไลฟ์สไตล์ที่หลากหลายตามคอนเซปต์ Human Machine Interface ที่ช่วยผู้ขับขี่รู้สึกเป็นหนึ่งเดียวกับตัวรถ ตามหลักปรัชญาจินบะอิไต เพื่อส่งมอบความสะดวกสบายและความปลอดภัยตลอดการเดินทาง นอกจากนี้ยังตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่ในยุคดิจิทัล ด้วยอุปกรณ์ชาร์จไฟแบบไร้สาย เชื่อมต่อกับระบบ Mazda Connect ที่รองรับระบบ Apple CarPlay แบบไร้สายและ Android Auto เพิ่มความสะดวกสบายในการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้อย่างไร้ขีดจำกัด นอกจากนี้ยังมีเทคโนโลยีด้านความปลอดภัยเชิงป้องกัน iActive Sense ที่ช่วยลดโอกาสการเกิดอุบัติเหตุรุนแรง และช่วยการขับขี่เป็นไปอย่างง่ายดายยิ่งขึ้น เพิ่มความปลอดภัยตลอดทุกการเดินทาง ได้แก่ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบ แอล อี ดี และปรับระดับแบบอัตโนมัติ มีในทุกรุ่นย่อย ระบบควบคุมการขับขี่อัจฉริยะขั้นสูง จี วี ซี Plus มีในทุกรุ่นย่อย ระบบช่วยประหยัดน้ำมัน iStop และระบบประหยัดพลังงาน ไอ อี Loop มีในทุกรุ่นย่อย กระจกหน้าแบบลดเสียงรบกวน มีในทุกรุ่นย่อย ระบบควบคุมการเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัย Sport Paddle Shift ระบบไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติ กระจกมองข้างปรับและพับด้วยระบบไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยว ที่ปัดน้ำฝนกระจกหน้าแบบหน่วงเวลา พร้อมฟังก์ชันตรวจจับน้ำฝนแบบอัตโนมัติ ระบบแสดงภาพ สามร้อยหกสิบ องศารอบทิศทาง ระบบเตือนเมื่อมีรถในจุดอับสายตาขณะถอยหลัง ระบบเตือนเมื่อมีรถในจุดอับสายตาขณะเปลี่ยนเลน ระบบป้องกันล้อล็อกแยกอิสระสี่ล้อ ระบบกระจายแรงเบรก และระบบช่วยเบรก ระบบควบคุมเสถียรภาพในการทรงตัวของรถ ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี และระบบควบคุมการลื่นไถล ระบบช่วยการออกตัวของรถขณะอยู่บนทางลาดชัน ระบบสัญญาณไฟฉุกเฉินเตือนอัตโนมัติเมื่อเบรกกระทันหัน หน้าจอสี Center Display แบบสัมผัสขนาด เจ็ด นิ้ว และปุ่มควบคุมอัจฉริยะ Center Commander พวงมาลัยปรับสี่ทิศทาง พร้อมสวิตช์ควบคุมเครื่องเสียงบนพวงมาลัย กุญแจนิรภัย Immobilizer และสัญญาณกันขโมย พร้อม Central Lock ระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติ ถุงลมนิรภัยคู่หน้า เอส อาร์ เอส กล้องมองหลัง ระบบเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้า สี่ จุด และด้านหลังอีก สี่ จุด คานเหล็กเสริมกันกระแทกด้านหน้า ด้านข้าง และด้านหลัง พนักพิงเบาะด้านหลัง สามารถแยกปรับและพับแบบ หกสิบ สี่สิบ Mazda สอง ใหม่ มีสีภายนอกให้เลือกถึง แปด สี โดยเฉพาะการแนะนำสีภายนอกใหม่เพิ่มเติม ได้แก่สีบรอนซ์แพลตินัมควอตซ์ทั้งในตัวถังแบบ Sedan สี่ ประตู และ Hatchback ห้า ประตู ซึ่งเป็นสีหลักสำหรับการเปิดตัว และการสื่อสารทางการตลาดในครั้งนี้ นอกจากนั้นยังมีการแนะนำสีเทา Polymetal Grey เพิ่มเติมสำหรับตัวถังแบบ Sedan สี่ ประตูอีกด้วย โดยมีรายละเอียดของสีภายนอกทั้งหมดดังต่อไปนี้ สีแดง Soul Red Crystal สีเทา Machine Grey สีขาว Snowflake White Pearl สีดำ Jet Black สีเงิน Sonic Silver สีขาว Ceramic Metallic สีบรอนซ์ Platinum Quartz สีใหม่สำหรับ สี่ ประตูและ ห้า ประตู และเพิ่มสีเทา Polymetal Grey สีใหม่สำหรับ Sedan สี่ ประตู Mazda สอง ใหม่ ทั้งรุ่น Sedan สี่ ประตู และรุ่น Hatchback ห้า ประตู มีราคาจำหน่ายเท่ากันดังนี้ นอกจากนั้น Mazda ยังได้จัดแคมเปญสุดพิเศษที่โชว์รูมและศูนย์บริการ Mazda เพื่อให้ลูกค้าทั่วประเทศได้รับข้อเสนอสุดพิเศษนี้ เฉพาะในช่วงเปิดตัวแนะนำ ทั้งมอบดอกเบี้ย หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง Mazda Premium Insurance หนึ่ง ปี และฟรีพรบ ซึ่งลูกค้าที่สนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่โชว์รูมและศูนย์บริการ Mazda ทั่วประเทศ หรือทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท มาสด้า ดอท ซี โอ ดอท ที เอช พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ